แม่นบ่ จะแบนศิลปินโตเกียวมิวสิค เอาสมองส่วนใดคิด สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับคุยกับ แม็ก Studio ครับ นะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ได้หลายเพจนะครับ ที่ เป็นเพจที่สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ต่างส่งข่าวส่งข่าว นะครับ กันในเรื่องที่มีกลุ่มอวตารกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไปสิงอยู่ในเพจหมอลำชื่อดังเพจหนึ่งนะครับ บ่น่าเชื่อครับ เพจหมอลำ สร้างขึ้นมา แทนที่จะเอาไว้ให้แต่ละวงนี่ประชาสัมพันธ์ นะครับ งานหรือคิวงาน หรือโชว์ความสามารถ ในอิริยาบถต่างๆของวงหรือคณะหมอลำต่างๆนะครับ ไว้เป็นสถานที่ไว้เป็นเพจ ไว้ซึ่ง นะครับ ประชาสัมพันธ์และก็โปรโมท หมอลำแต่ละคณะแต่ละคณะนะครับ แต่ทุกมื้อนี่กลับปล่อยให้ นะครับ มีอวตาร หลากหลาย โตมากๆ มีกระทั่งขาประจำของเพจนะครับ หรือแม้กระทั่งเพจสายอวย นะครับหมอลำสาวเพจหนึ่ง นะครับ ก็ได้ไปสิงกันอยู่หันไปสุมกันอยู่หัน พยายามสิโพสต์ด้อยค่า เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยเอาประเด็นของมาดามเลดี้พรทิพย์ไปเป็นเงื่อนไขไปเป็นตัวประกัน นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับเหตุการณ์บ่เคยเกิดขึ้นมาครับ แต่ว่า พวกนี้พร้อมที่จะเข้ามาผสมโรงโดยบ่ได้ฮู้อิริยาบถหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาว่ามันเกิดอิหยังเกิดขึ้นมันเกิดเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นมันถึงเป็นดราม่าไม่รู้จักจบจากสิ้นเพราะใครพูดไม่รู้จักจบและใครเริ่ม พวกนี้จะบ่ฮู้ครับ จะเอาแค่ประเด็นว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคนี่เป็นติงปสดบ้าง นะครับ พวกมากลากไปมั่งทั้งทั้งที่การกระทำของกลุ่มอวตารกลุ่มนี้ก็บ่แตกต่างกันครับ ทำเป็นมาวิพากษ์วิจารณ์หมอลำคณะนั่นคณะนี้ ทำมาเป็นกูลงกูรู กูรูก็บ่แม่นเทวดาครับกูรูก็คือคนเฮานี่ล่ะ ฉะนั้นแล้วแยกแยะแล้วก็ให้เมืองสารตั้งต้นบริบท ตั้งแต่ข้างต้นว่ามันเกิดอิหยังเกิดขึ้น อย่าสุบอกว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก ตามที่ผมอ่านมึงหรือเวลามีกรณีดราม่าอย่างก็ตามแต่ถ้าไม่มีใคร มาจุดประเด็นมาสร้างประเด็น นะครับ เขาก็จะบ่ออกมาตอบโต้นะครับเขาก็จะอยู่มอๆแม่ๆของเขา นะครับและที่สำคัญ เขาเชื่อฟัง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับเวลาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอร้องเวลาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าจะไปอ่า ไปด่าเพจนั่นเพจนี่เด้อให้อยู่ในกรอบเจ้าของบ่อยากให้ไผทะเลาะกันเขาก็บอกตลอดเวลา แต่กลับเอาคำเหล่านี้ล่ะครับไปขยายความไปปรับกัน ไปแซะเขา แล้วมันจะจบจังไดครับ ผมบ่ฮู้ล่ะครับว่าแอดมินเพจนี่อนุมัติประเด็นดราม่าเรื่องแบบนี้ได้จังได นะครับ ฉะนั้นแล้วการเป็นเพจหมอลำเป็นเพจสาธารณะในเมื่อปล่อยให้อวตารไปอาละวาดสร้างประเด็นสร้างเงื่อนไข คนที่อยู่ข้างนอกมองเข้าไปก็ต้องสามารถวิพากษ์วิจารณ์เพจคุณได้คือกันครับ บ่แม่นว่าคุณวิจารณ์แต่คนอื่นได้คุณต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ต่อสาธารณะได้เหมือนกัน ในเมื่อคุณสร้างเพจขึ้นมานะครับ หวังที่จะให้เป็น ที่ที่หมอลำแต่ละคณะ ได้โปรโมท ผลงานของเจ้าของนะครับได้แสดงคิวงานของเจ้าของแต่เมื่อปล่อยให้อวตารกลุ่มนี้ไปสร้างประเด็นสร้างเงื่อนไขฉะนั้น ก็ต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์จาก คนที่เห็นต่างคุณได้เหมือนกัน ฉันใดฉันนั้นครับฉะนั้นแล้ว นะครับอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโพสต์นี่แหละครับ เพิ่นบอกลูกทีมเพิ่นบอกศิลปินในค่ายเพิ่น อย่าไปฟังอีหยัง ที่ฟังแล้วมันปวดหัว ก้มหน้าก้มตา ทำงานไปครับไอ้พวกที่มันเอ่ยปากว่าจะแบนจะแบนมันบ่ได้มาจ้างงานหรอกครับ อยู่กับ เอฟ ซี ครับ อยู่กับความเป็นจริงครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมที่จะสนับสนุนและก็หนุนหลังอยู่ตลอดเวลาในการสร้างการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับ มันสิเล่นเล่นไปครับ เพจมันก็บ่แม่นเพจเทวดาดอก ลงแต่ละโพสต์คนกดไลค์สิบ ยี่สิบ บางโพสต์คนก็บ่ฮอดกดไลค์ แต่ถ้ามีประเด็นดราม่านี่ลุ่มถล่มกันครับ ฉะนั้นแล้วเอาน้ำน้ำในเนื้อเนี่ยแหละครับเหมือนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันบอกครับ บ่ต้องไปสนใจครับ บ่ต้องไปมืออย่างที่มัน ฟังแล้วปวดหัว ก้มหน้าก้มตาทำงานดีกว่าครับ แต่สิ่งที่ผมนำเสนอมื้อนี้ นะครับคลิปคลิปนี้ คุณจะเอาต้นทุนอีหยังมาแบนเขาครับ ในเมื่อคุณน่ะบ่ได้ติดตามเขาอยู่แล้วบ่ได้สนใจเขาอยู่แล้ว คุณจะไปโน้มน้าวผู้จัดคนไหนครับ ให้แบนโตเกียวมิวสิกในเมื่อเขาเอาโตเกียวมิวสิกไปปิดวิกและเขาได้กำไรเขาบ่ขาดทุนเหมือนหมอลำบางคณะนะครับ เจ้าคิดว่าพลังเหล่านี้เจ้าที่ส่งเสริมให้ผู้จัดหรือโบรกเกอร์ นะครับหรือพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพเขาเปลี่ยนใจดีครับ ในเมื่อกำไรอยู่ในมือเขาน้อยๆอยู่แล้วกับสิ่งที่เขาเอาโตเกียวมิวสิกไปปิดวิก ฝันไปอยู่บ่ครับละเมอไปอยู่บ่ ฉะนั้นกวาดบ้านเจ้าของให้ดีๆก่อนครับก่อนสินั่งจะมานั่งวิพากษ์วิจารณ์ของเจ้าของ นะครับ สิ่งเหล่านี้ ในเมื่อสามารถวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้คนอื่นก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์คุณได้คือกันครับ มันบ่มีไผเก่งกว่าไผครับ และคุณก็บ่ได้เป็นเทวดาต่อวงการหมอลำคือกัน คุณก็คนคือกันนี่แหละครับฉะนั้นแล้ว การที่ตั้งสุมเอ้ยตั้งกลุ่มนะครับส่องสุมเอาวตารไว้ แต่ละคนนี่โปรไฟล์ จักไปขุดไปได้ไส นะครับบ่มีโตจริงจักโต แต่เสือกปล่อยให้ อนุมัติคอมเมนต์แบบนี้อนุมัติโพสต์แบบนี้ ในเพจหมอลำทีหลายๆคนคิดว่าเป็นเพจคุณภาพ แต่ไร้คุณภาพจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าฝากไว้ให้คิดล่ะครับพ่อแม่พี่น้องถามความคิดเห็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนี่แหละครับ คิดว่าเขาสิแบนได้บ่ครับ คิดว่าพ่อแม่พี่น้องจะปล่อยให้เขามาแบนโตเกียวมิวสิกอยู่บ่ครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้แหละครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ